สวัสดีครับ อยู่ช่องเฟซนาราธิปลำเพลิน Official นะครับ โอ้ คือเดี๋ยวมานั่งนี่บัดนี้ สวัสดีพ่อกานต์ชัยครับ มีรถไปแล้วบ่พ่อ
บ่ ย่างไปคือเก่า อ่ะวันนี้สนุกกัน เอ้าคือบ่ทันแต่งหน้า
เพิ่งมาฮอด แต่ผมนอนนี่แต่ผมนอนนี่แหละ
คือมาเร็วแท้ บ่
เต็นท์อยู่ไสวะ เต็นท์ผมอยู่ไหนวะ ผมมันสิอยู่โซนประมาณโดดโดดหมู่ดอก เดี๋ยวย่างกลับไป ฝั่งทางเต็นท์คน ผมย่างวนอยู่นี่แหล้ว แต่บ่เห็นเต็นท์ ปกติไม่เคยอยู่ฝั่งนี้นะ แต่เพิ่นมากางฝั่งนี้บ่ ก็บ่มี อืม ไสอะ โอ้ จ้า สวัสดีครับ
อ่าคุณมาแล้วเอาอะไร
เอาน้ำ น้ำแดงครับ
นะน้ำแดงกี่แก้วนะ ไหนบักลามากดคิวงานให้แม่ ไหนคิวงานเดือนนี้ กดตรงไหน เฟซบุ๊กก็มีแต่ทำไมไม่เห็น
นะครับย่า ผม อั่น กินมาม่าครับ หว่างหั้น <laughs> แม่นครับ กินมาม่า
ค้นหาบะหมี่ คิวงานเดือนพฤศจิกา
ใช่เนาะ
แม่จะกดแม่จะจดไว้ในเล่ม มาเปิดดูสิ จะมีรูปองค์อิงดอก
แม่นครับ
เห็นผ่าน
เนี่ยครับ
ๆเยอะอย่างเออไอ้ขอบใจหลายๆ
นอนอยู่ใกล้ๆงานนี่แหละครับมื้อนี้ครับ ก็เลยแบบ มาช้าแหน่จักหน่อย แต่ก็แต่งหน้าแป๊บเดียวประมาณสิบนาที วันนี้น่าจะมีรำเรื่องก่อนโชว์คิดว่า
เต้น เต้นแบบพ่อเอ๊ะ เห็นเต้นอยู่เอาเต้นได้อยู่ตัวนี้วันเนาะ
สวัสดีครับ
ได้ยินเหรอ เดินผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่ได้ยิน
ได้ยินอยู่ครับ
ได้ยินบอก
เนี่ย พรุ่งนี้ก็ไม่กินละน้ำเย็น
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่กินแล้วใช่ไหมกินวันนี้
เพราะมันสิเข้าหน้าหนาวแล้วมันสิไข้ มาอยู่ในหลืบแท้ วันนี้อยู่ติดต้นน้ำเลยนะเนี่ย พี่เปาอันบ่ทันได้มาอยู่ครับ ผมย่างมาก่อน มันอยู่ติดงานในรีสอร์ท จอดรถไว้รีสอร์ทครับ อาจบ่แม่นกุลสตรีที่รักสนุก ผมก็ คืออาบน้ำแล้วเนาะ หน้าตาก็สิแบบสดสดอยู่ตอนนี้ก็คือ อีกหน่อยคือสิแต่งหน้านะครับ คือสิไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้จะไลฟ์สดนะครับ วันนี้จะไลฟ์สด บางมื้อนี่ว่าสิไลฟ์ตอนดึกดึกก็บ่ได้ไลฟ์นะครับ เพราะว่า ด้วย ด้วยความแบบว่าเราต้องแบบนอนนำแหน่ พักผ่อนนะครับ ก็เลยบ่ได้ไลฟ์ แล้วมันแล่นอยู่เบิดคืนเนาะ ถ้าไลฟ์ก็คือต้องไลฟ์ยามนี้ แต่ว่าบางเทื่อบางหม้องนะครับผม ผมสิเว้าไว้ตรงนี้ว่า มันจะ บางหม้องมันสิมีคลื่น บางหม้องมันสิบ่มีคลื่นนะครับผม มันก็สิได้แบบ เน็ตดีบ่ดีแล้วแต่พื้นที่นะครับผม บางมื้อก็มี เอ ไอ เอส บางมื้อก็มี True บางมื้อก็มี ดีแทค นะครับ มันก็เลยแบบ บ่ค่อยอันนี้กัน ถ้ามื้อใดมีแบบ เออ มีเน็ต ที่แบบว่าเราใช้ตอนเนี้ย มันจะแบบโอเคมากนะครับ บางมื้อก็มี มันมีเน็ตแต่ว่ามันคลื่นบ่มี เจมส์สวัสดีครับ จักเลย <laughs> ผมก็ย่างนำหาเต็นท์ว่าซั้น ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม เจอกันในไลฟ์สดนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปนะครับ บ๊ายบายครับ ฮอดงานแล้วครับ